แม่ใส่รองเท้าหลังบ้านมา ใส่รองเท้าแม่นะ แล้วก็ไปที่หลังบ้านนะ แล้วก็ใส่ไปเก็บที่หลังบ้าน แล้วก็เอาน้ำที่หลังบ้านแล้วเดินออกหน้าบ้านมา ปิดประตูหลังบ้านให้แม่ด้วยนะ รองเท้าหน้าบ้านมาให้แม่ด้วยนะ ปฏิบัติ ทำไมไม่ใส่ไปลูกแล้วรองเท้าหนูก็จะไปอยู่หลังบ้านละสิ เอารองเท้าหนูถอดไว้นี่ แล้วใส่รองเท้าแม่ไป หนูจะได้ไม่ต้องเดินกลับไปรองเท้าหนูไง
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ในความที่แม่ขี้เกียจเดิน <laughs> ดูซินางจะลืมน้ำไหม สั่งให้เอารองเท้าไปเก็บปิดประตูหลังบ้าน แล้วก็น้ำเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนางลืมเอาน้ำมา <laughs> แม่ใช้น้องเอารองเท้าหลังบ้านไปเก็บ แล้วก็ให้น้องหยิบน้ำมาด้วย แต่ดูน้องจะหยิบน้ำมาไหมอ้าวไม่ลืม สุดยอด นึกว่าจะลืม <laughs> ยังคิดอยู่ว่าหนูจะลืมน้ำหรือเปล่าแหมแจ๋ว Thank you ไขข้อข้องใจ น้องทำไมใส่ชุดเดิมๆทุกวันเลยคะ เสื้อผ้าน้องมีเยอะนะคะ นี่น้องรื้อจนแบบ เละเทะหมดละเสื้อผ้าน้องเต็มเกะเลย แต่ด้วยที่ว่าที่น้องจะใส่ชุดแต่ชุดเดิมๆเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาหยิบง่ายหรือไงไม่รู้เนี่ย ชุดปริ้นก็มีหลายชุดนะ อันนี้คือชุดอยู่บ้าน คือน้องไม่ได้มีแต่ชุดเดิมๆนะ แต่สาเหตุที่น้องใส่แต่ชุดเดิมๆ น่าจะเป็นเพราะว่าชุดนั้นๆน่ะมันอยู่ข้างบน น้องก็เลยได้หยิบได้แต่ชุดเดิมๆมาใส่ เพราะบ้านพี่ปาหยางอ่ะ ยายอ่ะจะซักผ้าทุกวัน ผ้าชุดเก่าๆเดิมๆก็คงจะมาอยู่ข้างบนๆน่ะเนาะ ชุดเสื้อผ้าน้องเยอะนะ ไม่ใช่ว่าไม่เยอะ อันนี้ชุดไปเที่ยว อย่างวันเนี้ย ก็ได้ชุดมาใหม่ให้น้องอีกสองชุด ชุดอยู่บ้าน ชุดเก่ามันเล็กหมดแล้ว น้องก็จะหยิบแต่ชุดบนๆใส่คือ ด้วยด้วยเพราะอะไร พี่ปาหยางก็ไม่เข้าใจ คือเสื้อผ้าน้องเยอะนะ นี่ชุดอยู่บ้านเนี่ยคือ แค่สภาพมันเต็มเกะเนี่ย เกะมันหนาขนาดเนี้ย ก็น่าจะพอจะเดาออกเนาะ เกะทั่วไปปกติเนี่ย ก็น่าจะพอจะเดาออกเนาะว่าเยอะไม่เยอะ น้องไม่ได้มีแค่สองสามชุดเนาะ ไม่ไม่บูลลี่เนาะ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์แบบนี้คือบูลลี่หรือเปล่า แต่ว่าอาจจะเป็นการสังเกตที่ดีพี่ปาหยางคิดในแง่ดีแล้วกันว่าน้องๆเป็นเด็กช่างสังเกตมากจ้า ก็ขอบคุณนะไปพี่ปาหยางยิ่งลื้อยิ่งเละใหญ่เลย จากที่เละอยู่แล้ว ยายเดี๋ยวเดี๋ยวพักหนึ่งเดี๋ยวยายก็จะลื้อมามาพับให้ใหม่ น้องก็ลื้อพังอีกคือไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ โอเคนะจ๊ะ มันเป็นความชอบส่วนตัวของน้องเขาอะเนาะ พี่ปาหยางก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน น้องเขาไม่อยู่บ้านออกไปธุระกับยาย แต่ที่พี่ปาหยางคิดน่าจะเป็นแบบนั้นอะยายคือยายพับเก็บให้ไว้ปุ๊บ มันอยู่ข้างบนบนเขาก็หยิบมาใส่หยิบมาใส่ คือบ้านพี่ปาหยางซักผ้าทุกวันไง เนาะพี่ปาหยางยังเคยใส่ชุดซ้ำๆเลยก็มันไม่จำเป็นต้องแบบสามร้อยหกสิบห้าวันต้องมีสามร้อยหกสิบห้าชุดเนาะโอเคนะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่สังเกตนะอ๋อพี่ปาหยางลืมบอก น้องอาบน้ำทุกวันนะจ้าไม่ต้องห่วง สบายใจได้ไม่เหม็น <laughs>